ประมาณ
ขีดแม่นแม่น
ตอนเจ้า
ไหลลงมาพอดีพอดีอะ
แล้วก็ไปทำแผ่น
มัน พูดถึงรายได้เนี่ยมันก็เออเขาจะได้อยู่
เอาเอาค่าประมาณต่อวันนะครับ
ส่องไฟแล้ว
ถ้าต่อวันเนี่ยคืนเนี่ยก็ได้อยู่
ส่องไฟหมู่เฮา
พันกว่าบาทเนี่ย
พันกันเจ็ดไร่เนาะครับเนาะ
อืม
ต่อคืนนะ
อ่อนลงไป
ถ้าเป็นยางแป้งแต่ถ้าตอนนี้นะ
รวมทั้งเจ็ดไร่นะ
เฉลี่ยเอามาก็ประมาณคืนละเจ็ดร้อยแปดร้อยเนี่ย
อ่ายังไม่เดียวมันก็บ่ถึงละ พอยางมันลาแล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าเปิดช่วง ช่วงหน้าหนาวนะ
ผม
ช่วงช่วงหน้าหนาวมันก็จะถึงอยู่คืนละพันบาท เจ็ดไร่
ผมก็นึกว่าถ้าสมมุติอย่างหมู่มากรีดยางเงี้ยแล้วก็กำบ่วันนี่ก็จะไปพักผ่อน อย่าง อย่างสมมุติกำบ่วันเนี่ยป่ออย่างแต่เหมือนตีป่อบ่ได้ยะยางแต่กับตอนยะยางนี่การใช้ชีวิตประจำวันป่อนี่แตกต่างกันก่อครับ
นะ แตกต่างกันนักเลยนะ เพราะว่า ตอนนี้มันยางเนี่ยมันเวลาพักผ่อนก็มีน้อยเนาะ
ครับ
ตอนกลางวันนี่ก็บางครั้งก็พักผ่อนอยู่ นอนแทน <laughs> ตอนกลางคืนเนาะ
ครับ
แต่ตอนกลางคืนมันก็บ่ต้องดีควรละบ่เหมือน บ่เหมือนตอนนี้บ่กรีดยางละ
แต่บางครั้งก็ยังออกไปทำ
ป่อก็ต้อง
ไร่ทำนาอยู่เหมือน
อ่าก็ไปทำไร่ทำนาอยู่
เหมือนก่อนก็ได้
อย่างน้อยเขาก็
แต่ยังช่วงนี้ก็ยังเนี่ยปลูกมันสำปะหลังเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะปลูกมันเนี่ย
แล้วก็
อืม ปลูกมัน
เหมือนกับว่าทำ
ถ้าช่วงใดมีงานเราก็ไปเนาะ
อ่าอ่า
แต่ก่อนบ่แม่นบ่ เนี่ยมันมียางแม่ก็ป่อบ่ได้ใครอยู่บ้านเราต้องไปทำงานที่อื่นลูกอืมเออเขาไปรับจ้างที่อื่นนะ
อ๋อ
เออ แม่ก็ไปเป็นลูกจ้างเปิ้นไปเป็นแม่บ้านก็เลี้ยงลูกเขาเปิ้นเนี่ย แต่เฮามียางนะเฮาก็อยู่ที่บ้านไปลูก
แล้วอย่างเราเนี่ยยางอี้เนาะแม่เนาะ แล้วก็ราคามันตกต่ำเอื้อ
จ้ะ
ทางรัฐเปิ้นแนะนำให้เรา
เปิ้นก็ว่า
ไปปลูกอย่างอื่นก็ได้
จะเปิ้นก็
ตอนนี้เขายังจะให้ เหลืออยู่ ไร่ละแต่ใดนะไร่สี่สิบต้นน่ะ <laughs> ของรัฐ
ก็จะเป็นล่ำได้นะ แต่ตีแล้วมาแม่ว่าเขาใหญ่อย่างอื่นมันก็มันได้แต่แบบ มันเหมือนเขาได้ยาง
มันจะลำบากหน่อยยางใหญ่น่ะมันมัน ลงไปถูกที่มัน
แต่ก่อนนะบ่มียางเขาไปทำงานที่อื่นเนี่ย
ไม่ใช่เวลานัก
ต้องเอามือเอาอย่างอื่นนะครับเนาะ
ยางเขาก็ได้อยู่บ้านอยู่แต่ลูกอยู่แต่
อ่า ถ้าเป็นยางน้อยยางที่ว่ากรีดมีดเดียวแต่ มันเป็นหยังมันจะเข้า
ไม่มันแข็ง
เข้าในถ้วยเลย
ถ้าสมมุติยังมันตายเขาจะเอาไปที่ไหนนะครับไม่นี่นะเพื่ออะไรนะผมนะครับ
ไม่ก็เอาไป แปรรูปได้ เอาไปเลื่อยทำไม้ ลังไม้ลังไอ้นั่นน่ะสุขภัณฑ์ที่เขา
ของรัฐนะเอาของโครงการ
ใช้ไม้ยางพาราน่ะ
ของยางอ่ะสกยเนี่ย ถูกประมาณ
แต่ว่านี่เขาไปสวนเตียนเขาล่มบนกองไม่ได้เข้าไปแต่กะ
อันนี้เข้าไปนะครับ
อ๋อ เขาล่มใกล้จะเสร็จละปุ่นไอ้ที่อ่างมันน่ะไอ้